สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบเก้า มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ของเรา เกือบหลุด <laughs> เกือบหลุดนะคะทุกคน เออ มันมาแค่ เอ่อ เฉพาะกิจกาชาดนะ เรามาดูตัวรูดก่อนเนาะ ตัวรูดศูนย์กับหนึ่งเมื่อวานนี้ ศูนย์ของเรามาที่เฉพาะกิจ แล้วก็หนึ่งของเรามาที่กาชาดนะ ถ้าใครรูดสองหน่อยนี้ก็ยังได้อยู่นะ อ่า แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งของเราก็ไม่มาเลย เพราะว่ามันมาหลักร้อยนะคะ ก็ถือว่าหลุดเลยนะ แต่ว่า มันก็ยังในในไลฟ์มีดีอยู่ก็คือมันออกหน่อยแรกสำหรับคนที่ชอบกาชาดก็ยังคงได้เนาะ เพราะว่า เอ่อ หลักศูนย์ของเรานี้ก็คือ มาที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย หาที่ สี่ศูนย์ เฉพาะกิจ เขียนไว้ให้ดูเป็นสถิติก่อนนะทุกคนนะ อย่าเพิ่งบ่นกันนะ บนนี่ แล้วก็มาที่ เนี่ยมาที่สี่ศูนย์แล้วก็มาที่หนึ่งสามนะคะ เมื่อวานนี้หนึ่งสามมาสองคู่ ก็คือใครเอ่อได้เฉพาะกิจกาชาดเนี่ยมันจะมาสองหน่อยนี้ ถ้ามันไม่มาทุกคนต้อง เอ่อค่อยตามนะคะ หนึ่ง สาม กาชาดเนี่ยมันจะมาสองหน่อยนี้ กาชาดล่างนะคะ มา ถ้ามันไม่มาสองหน่อยนี้เราค่อยตามนะคะ ถ้ามันมาแล้วพิเศษก็ระวัง เพราะมีสิทธิ์ไม่มาสูง นะ นอกจากว่าวันนั้นจะดวงดีจริงๆนะคะ มันจะมาบนล่างให้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มาเฉพาะกิจกาชาดของเราก็จะมาพิเศษเลยนะคะ อ่าส่วนตัว กันของเราก็หลุด นะคะ ตัว กันของ สูตร นอกสูตรนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็มาที่ แปดห้ามาที่แปดห้า มาที่แปดห้าเฉพาะกิจ ใครเลือกคู่นี้ก็จะได้ เฉพาะกิจ นะคะ ก็จะเอาเลขเด่นมามา มาลงให้นะคะ ก็คือห้าแปด นะคะ มันจะเข้าเฉพาะกิจล่างนะคะทุกคน ถ้าอ่านไม่ออกก็ฟังเสียงเอาแล้วกันนะไปดูวันนี้ดีกว่าว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของเราวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด หกแปดนะจ๊ะ เป็นฮานอยรวมนะทุกคนฮานอยรวมของเราก็ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะ วันนี้ตัวรูดตัวเด่นของเราให้ที่ วันนี้ตัวรูดได้ที่ ให้ที่เลขอะไรดีวันนี้ ให้ที่เลข ห้า แล้วก็เลขหกนะคะ ตัวเด่น เลขเด่นของเรา อืม เลขเด่นของเราก็อยู่ที่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ตัวรอง ก็ตามนี้เลยนะคะ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด ที่เหลือจะเป็นตัวกันนะ ทุกคน ตัวกันของเราก็เคยมาสามตัวแล้วนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็ตามนะจ๊ะ ห้าสองหกนะจ๊ะ ห้าเก้าหกนะจ๊ะ แนวทางของเราเป็นสูตรคำนวณนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะทุกคน เป็นแนวทางเท่านั้น นะ วันนี้นะคะ คู่เลขนอกสูตรมีไหม เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตัวที่อยู่สูตรต่างหาก นี่คือสูตรต่างหากนะ ที่ได้เด่นมา ก็จะเป็น สี่ เจ็ด สาม นะทุกคน อ่า สองตัวก็จะเป็น เราเอาสองตัวด้วยไหม ให้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเยอะ เดี๋ยวมีคนบอกว่าเยอะนะคะ ก็ใครชอบก็ไปตัดเล่นหรือนำไปรูดไปเด่นได้เลยนะคะ วันนี้ แต่วันนี้หนึ่งก็มาเยอะนะ แต่ว่าสูตรของแม่หมอ อ่า ก็มีหนึ่งให้อยู่นะ ทุกคนนะ วันนี้ก็อธิบายก่อนนะคะ ก็คือถ้าใครชอบรูดหลักห้าหลักหกก็ตามหลักห้าหลักหก ก็คือเฉพาะกิจกาชาดของเราก็มาบ่อยนะคะ ใครชอบตัวไหนหรือจะเอาทั้งสองก็ดูตามสถิติที่เขียนไว้ให้นะคะ คือดูคลิปย้อนหลังไปดูนะคะ ส่วนใครชอบตัวเจาะนะคะ ก็ซื้อไม่ต้องเครียดนะคะ ถ้าซื้อเราชอบเราก็ซื้อไปเลยติดไว้ แต่แนะนำก็คือถ้ากาชาดเฉพาะกิจของเราไม่มาค่อยตามพิเศษนะคะ เพราะน้อยมากที่มันจะมาเฉพาะกิจและกาชาดแล้วมันจะมาพิเศษเนี่ย ก็คือสถิติก็คือน้อยมาก แต่นอกจากว่าเฉพาะกิจกาชาดมาแค่คู่เดียว ก็คือเราตามได้งั้นเราตามได้นะคะ ฉะนั้น ก็คือนี่พูดตามสถิติที่แม่หมอได้ทำคลิปมาเกือบสองร้อยคลิปนะคะก็คือพูดตามสถิติถ้าทุกคนชอบคู่ไหนก็เลือกเอาก็ได้ไม่เอาทั้งหมดก็จะเลือกคู่ไหนก็ได้ตามดวงของท่านนะคะก็ไม่ว่ากัน นะคะ แล้วส่วนตัวกันของเราก็เคยมาสามตัวถ้าใครชอบก็เลือกนำไปใช้เป็นแนวทางได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันและกันจะได้ นำแนวทางดีๆมาลงให้ทุกคนนะคะในในในแต่ละวันนะถ้าไม่ ติดธุระจริงๆก็จะมาลงให้นะคะอาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะ ไม่ได้ทำงานเดียวเนาะก็ทำหลายๆอย่างกว่าจะมาตัดมาต่อให้นะคะ ส่วนนะคู่เด่นในวันนี้นะคะคู่เด่นในวันนี้ที่เด่นมานะคะก็เห็นก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ก็คือคู่นี้นะคะ อ้าว ไปแล้ว ปากกาน้ำเงินไปแล้ว นะคะ เบอร์นะคะหกหนึ่ง แล้วก็คู่นี้นะคะหกหนึ่งกับหกสาม นะ แต่ใครชอบคู่อื่นก็ได้ก็คือมันเด่นมาวันนี้ก็คือเด่นหก เด่นสามเด่นหนึ่งนะคะ ก็ ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่แม่หมอวงกลมให้ก็ตามคู่อื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องนะ เอาตามแม่หมอก็ได้นะคะ ก็ช่วงนี้สูตรมันค่อนข้างสลับกันมานะคะสองสูตรสลับกันมาแล้วคู่นี้ก็ มันก็เด่นมาให้อีกสูตรหนึ่ง นะคะอันนี้เป็นสูตรต่างหากอันนี้คือจะเป็นสูตรเดียวกันนะคะคู่นี้จะเป็นสูตรต่างหากที่เด่นมา ฉะนั้นก็จะจับไว้ ข้างนอกไว้ให้นะคะ อ่าส่วนใครนะ อ่าไม่ชอบก็ผ่านนะคะถ้าใครชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ วันนี้อ่าก็ วันนี้ก็ขอให้เฮงนะคะปังๆกันทุกคนนะคะเพราะว่า คู่เลขของเราชอบออกย้อนนะเมื่อออกเมื่อวานนี้ก็ อ่า วันก่อนก็มาไม่ออกแต่มาออกเมื่อวานนะคะเมื่อวานของเราไม่มาก็อาจจะมาวันนี้นะคะใครชอบอ่า คู่เลขเดิมหลักศูนย์หลักหนึ่งก็ตาม ชุดเมื่อวานนี้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าของเราถ้ามันหลุดแสดงว่ามันจะออกวันต่อไปมันเคยเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนนี่คือพูดตามสถิติวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนรับโชครับทรัพย์นะคะได้มากได้น้อยขอให้ได้นะคะกันทุกคนวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า